สวัสดีคนดูด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ ไม่ใช่ OME หรืออะไรนะเว้ยแต่มันคือการที่ ผมจะแบบว่ามาสอนเรื่องการ วางเป้า WarZ นะครับก็คือ <coughs> เห็นเป็นคนนี้มั้งที่ เขาหาคนสอนคอร์สหรืออะไรสักอย่างมันไม่ใช่คอร์สนะคือเขาแบบอยากคือมันมีคำถามนั่นแหละ ก็ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรแต่ก็ ไม่ใช่ว่ากากเกินหรืออะไรนะครับก็ พอเป็น เลยแหละหรือว่าไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะแต่ก็ พอสอนได้นิดหน่อยแล้วกันนะคนดูเดี๋ยวไปดูเปิดนะผมเปิดหัวข้อให้คนดูดูก่อนแล้วกันว่าหัวข้อเรื่องอะไรนะผมก็คือคนนี้นะครับเจ๊ไม้นะครับไม้มี่นะก็ขออนุญาตเปิดแล้วกันนะจ๊ะนะครับผมก็ นี่ คือ เล่นยังให้เก่งคมสอนมั่งเสียไป500-600แล้วมันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกมันคือการฝึกฝนเล่นบ่อยนะครับก็คือการฝึกฝนแล้วก็เล่นบ่อยนั่นแหละตามนั้นเลย ไม่ใช่แบบ เรียกว่าอะไรวะ ถ้าเล่นไม่บ่อยมันจะเล่นเก่งได้ไงคนดูงงไหมมันก็คือเนี่ย เล่นบ่อยคืออะไรนี่หา DPI ที่เราเข้ามือเช่นผมเล่น DPI 800 ในเกม50ใช่ไหมก็คือเข้ามือผมแล้วแต่แบบพูดตรงนะว่าผมเปลี่ยน DPI หลายหลายอันมากก็ <coughs> คนที่ดูช่องจะรู้หมดแหละเพราะผมเขียนไว้นะครับก็ ที่ผมฝึกบ่อยๆนะก็คือเป็นแอปนี้นะผม ImLab นะนี่แอปนี้นะครับผมที่ผม ฝึกก่อนเล่นอะไรเงี้ยก็เป็นแอปนี้นะครับผมเนาะ ImLab นะครับก็โหลดได้ใน Steam แอปนี้เลยนะครับก็ฝึกการวางเป้าได้ดีมากเลยนะก็คือ ฝึกวางเป้าได้โคตรดีอ่ะจริงๆเนี่ย ก็ตามนี้เลยเห็นไหมก็แต่ผมจะสอน ที่ผมไม่ได้มาสอนวางเป้าหรอกจริงๆผมจะมาสอนเรื่องทริคในการวิ่ง การจุกการนู่นการนี่นะครับผมก็ เห็นไหม ก็ผมก็ฝึกมาประมาณ21 EP นะครับก็ไม่ให้เก่งได้ไงน้ำทิพย์ผมก็ไปเล่นมาไม่ใช่ดิน้ำทิพย์ด้วยก็การวางเป้าก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นแต่มันคือการที่แบบเรายิงโดนแล้วเรายิงไม่ปล่อยนะครับก็คือ ผมเปิดให้ดูแล้วกันว่ายิงโดนแล้วยิงไม่ปล่อยคือทำยังไงนะครับผมก็ เราจะยิงโดนหัวใช่ไหม แล้วก็คือล็อกตรงนั้นอะ แล้วแบบถ้าแบบเรายิงไม่โดนเราก็ไม่ต้องวัดอะคนดูเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้คือแบบยิง ดูดตรงคอไว้อะก็คือถ้าเรายิงโดนเรายิงกดไปเลยไป นะแล้วแบบพยายามโดดย่อโดดย่อได้นะมันไม่ผิดนะครับโดดย่อโดดย่อไม่มีใครไม่ใครแบบเสียชีวิตหรืออะไรนะก็ ทำได้นะครับผมโดดย่อโดดย่อเลยอะไรเงี้ย นะครับผมก็ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดคลิปให้คนดูด้วยกันที่ผมไปเล่นมาวันนี้นะครับเนาะ ผมก็มาหาคลิปแล้วชิวๆนะครับผมก็ นี่ แป๊บนึงนะครับ อันนี้บวก5ไม่เอานะครับเอาเป็นบวก6กันนะครับคือแบบไล่ได้ไล่ไปเลยนะเห็นไหมอันนี้คือทั้งซ้ายทั้งขวาคือเหมือนกันนะเห็นไหมก็พยายามยิงโดนปุ๊บก็ลากต่อเลยครับแบบก็คือยิงกดอ่ะเข้าใจคำว่ายิงกดไหมไม่ใช่ลากต่อนะยิงกดเลยครับไปถึงแค่ยิงโดนยิงกดเลยแล้วก็ขยับซ้ายขยับขวาเดินซ้ายเดินขวาบ้างอะไรเงี้ยก็ได้นะครับเพราะอันนี้ผมรู้ว่ามันจะตายผมเลยแบบวัดไปเลยนะเห็นไหมเดินซ้ายเดินขวาย่อยิงตั้งโล่อะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้นะครับผมก็เห็นไหมตั้งโล่วิ่งหรืออะไรสักหน่อยถ้าแบบ ก็คือผมอ่ะมันไม่รู้ต้องสอนอะไรหรอกแต่เชื่อผมดีว่าหลายคนก็เป็นนะที่ติดเดินวัดไง อ่ะเผื่อถ้าไม่เห็นนี่ คนนี้นี่ติดเดินวัดจ๋าเลยอ่ะคนดูนะ เนี่ยมันคือมันเล็งง่ายไปเห็นไหมคือเขาเดินวัดก็เดินลากซ้ายยาวอย่างเงี้ยมันทำให้เล็งง่ายนะเห็นไหมครับคนดู มันจะแบบไม่โดนได้ยังไงก็ มันต้องเล่นแบบเนี้ยซ้ายขวาโดดย่อหรืออะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่ก็ พอมีคลิปให้คนดูแล้วกันนะแบบนั้นก็ซ้ายขวาผมไม่ได้หมดเลยนะ ต่อไปก็คือ อันดับ3ก็คือเวลาเจอคนที่แบบ พูดไม่เห็นภาพคนดูน่าจะรู้จักคนนี้เลวัสุดนะครับก็คือมันเป็นประเภทที่ ชอบเล้าโลมไปแบบวัดดี้อ่อนให้หน่อยสิหรืออะไรเงี้ยจริงๆ เชื่อผมเถอะว่าแบบ ทุกคนอะถึงได้ยินคำนี้ไปมันก็จะแบบว่าแบบใจเสียแล้วเริ่มใจเสียแล้วเริ่มมั่นใจว่าตัวเองโหดแล้วเข้าใจไหมครับ ไม่ควรนะหรือแบบคนที่แบบไม่มีภูมิต้านทานสูงอะไรก็ปิดไมค์ในเกมไปได้เลยนะครับผมเนาะ ประมาณนั้นไม่ต้องกลัวว่าโดนด่ายิงโดนด่าตุ๊ดโดนด่าอะไรก็ปิดไมค์ในเกมได้เลยแต่แรกๆที่ผมเล่นอ่ะผมโดนด่าว่าโลกพายุผมก็ไม่ได้แคร์ก็ผมได้ตังค์นะครับคุณดูก็เล่นได้นะครับผมเนาะ step นี้นะครับผมก็ สอนเดี๋ยวผมเปิดให้คนดูแล้วกันที่ผมไปสอนเพื่อนผมมาเมื่อวานที่ผมไปสอนเพื่อนผมมานะที่ผมบอกว่า มึง คือมันเสียไปคือตอนแรกอ่ะมันยิงได้รัวๆใช่ไหมแล้วมันเริ่มมาเสียผมเลยบอกเลยสอนให้มันแบบวิ่งหน่อยย่อหน่อยอะไรเงี้ยดูนะ แต่ตอนแรกเห็นไหมมันติดวัดจัดเลยเห็นไหม ก็คือโดนเลยอะถ้าติดวัดแล้วผมวิ่งซ้ายวิ่งขวามันก็ยิงไม่โดนแล้วเข้าใจไหมบางคนมันแบบตั้งเป้าแค่แบบ ตั้งเป้าแค่วัดอะงงไหมครับแต่ถ้าแบบเราแบบมี step แบบ โยกซ้ายโยกขวาเห็นไหมมันเริ่มแบบโดดละตอนแรกมันติดวัดเกินก็ มาสู้ใครไม่ได้นะครับเนาะก็ติดวัดเกินไปมันเก่งไหมมันดูเท่เฉยๆไปแต่แบบ มันตายเขาอะคนดูงงไหมครับ ผมก็ไม่ได้เก่งที่มาสอนใครแต่ก็รู้สึกว่าเอาเป็นแนวทางแล้วกันเดี๋ยวผมก็จะ เป็นคลิปพูดนิดเดียว5นาทีนะครับผมก็จะเป็นคลิปไฮไลท์ต่อไปที่ผมไปหามานะครับผมก็แยกกันนะก็ เดี๋ยวไฮไลท์แบบมีเพลงแบบเพลงอะไรผมก็ไปหามาแล้วเดี๋ยวไปอีกคลิปหนึ่งก็คือพรุ่งนี้มี2คลิปของจริงๆเซิร์ฟที่แบบอันนี้ผมต่อไปข้อที่4นะอันนี้คนดูฟังดีๆนะก็คือ พยายามแบบเราถ้าเรายังไม่ได้เก่งหรืออะไรขนาดนั้นก็ หรือว่าเก่งแล้วอะไรก็แล้วแต่คนดูแล้วกันเนาะแต่ผมสำหรับผมนะผมจะเล่นเซิร์ฟที่แบบมันท้ายโปร เนี่ยอันนี้ดีหลายๆเซิร์ฟผมจะเล่นท้ายโปรนะเพราะว่าเวลาเราเสียหรืออะไรเงี้ยมันก็จะแบบ ก็แค่20 บาทเลยแต่ถ้าแบบเราไปเล่นต้นโปรอย่างเงี้ยเซตละ200อ่ะ มันก็จะมือสั่นนะไม่ว่าเราจะเก่งแค่ไหนมือเราก็สั่นอยู่ดีไปเลยพยายามแบบเล่นท้ายโปรเซต20เซต10 บาทมันก็ เฮ้ยถ้าแบบเล่น step นี้แล้วเราชนะบ่อยๆมันก็ขายได้เป็นร้อยเหมือนกันนะเพราะผมก็ มีสลิปนะครับผมแต่ผมเปิดให้ดูไม่ได้นะเดี๋ยวซวยนะครับก็ยิงมาได้เยอะเหมือนกันนะครับขนาดคอมผมก็ ไม่รู้ว่าแรงหรือเปล่าแล้วก็ มันก็กากอะถ้าพูดตรงๆมันก็เล่น มันเหมือนจะลื่นนะแต่มันเล่นไปมันก็กากแต่ก็ถือว่าเป็นแนวทางให้คนดูไว้กันแล้วก็ ต่อไปก็คือข้อที่5เนี่ยอันนี้จำเป็นไป ไม่ต้องเอาภาพที่แบบเล่น1,900เพื่อติดแอคหรืออะไรไม่จำเป็นนะผม อันนี้แบบประสบการณ์ตัวผมเลยแล้วกันที่ผมมาบอกว่า Valorant เนี่ยผมยอมรับนะผมเล่น1,900นะแต่แบบ ไอ้ WarZ นี่เล่น1,900นี่ผมบอกเลยว่าด้องนะเล่นไม่ไหวนะครับต้องเล่นแบบหน้าจอ1,600 1,600 900นะครับผมแล้วก็1,200เนี่ยนิยม1,300ก็นิยมแต่ก่อนผมเล่น1,100 152เพราะว่าคอมผมไม่ไหวอันนี้ก็เล่นได้นะครับผมก็อ่ะเปิดคลิปให้ดูแล้วกันก็อาจจะปิดเพลงนิดนึงเพราะว่ามันลิขสิทธิ์อ่ะ ก็พยายามวางเป้าเนี่ยนะครับคุณดูผมเปิดให้ดูนะที่ผมไปเล่นมา ก็ได้กำไรอ่ะเพราะคือแต่ผมไม่ขายไปผมก็งงเหมือนกันทำไมคุณไม่ขายตอนนั้น ถ้า <laughs> คือผมมีเยอะสัตว์อ่ะแต่แบบไม่ได้ขายอ่ะเปิดให้ดูร้านครับนี่ 12K กับ อะไรเนี่ยมีอย่างเยอะ <laughs> แต่ผมไม่ขายนะครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเป็นอะไร เห็นไหมเนี่ยก็เวลายิงเห็นไหม ก็ผมเล่น1,200เห็นไหมแต่แบบ step มีเห็นไหมคนดูผมมี step ตั้งนานแล้วก็คือหลอกแดกเซตคนอื่นได้เลยอะถ้าเป็นเล่นดึกๆอะ เห็นไหมคือถ้าผมยิงโดนผมกดอย่างเดียวเลยนะเห็นไหมตัวก็ไม่เป็นไรครับยิงตัวก็ได้หัวก็ได้ถ้ายิงโดนก็ยิงกดไปเลยนะไม่จำเป็นต้องแบบยิงเฉพาะหัวนะครับ ดูผมยิงเนี่ยไล่ปุ๊บ เดี๋ยวโดนวิ่งเดี๋ยมันกลัวนะเพราะว่าทำไมผมถ้าพูดตรงๆจริงๆเขาไม่ได้อ่อนนะเว้ยแต่แบบเองเข้าใจคำว่าเซตมันใหญ่ปะแล้วแบบผมมีเยอะไงผมเลยไม่มือสั่นนะครับไอ้เซตที่ผมเล่นอยู่นี่ก็แพงเหมือนกันนะแต่ก่อนนะเซตละ120อ่ะ แต่ดูไอ้ที่นี่เล่นเนี่ย ไอ้ขอโทษความหยาบนะแต่ดูเล่นดิคือพี่จะคือผมมืดใช่ไหมแต่ผมมัดต่อไปคือตามหลักความเป็นจริงอ่ะมันควรไม่งัดต่อแต่แบบเราช่ำไงเข้าใจไหมครับคือผมเล่นเล่นบ่อยอ่ะเห็นไหมเนี่ยมันมืดนะผมเลยปุ๊บอัดตัว แล้ววิ่งลากไปก็ตายนะครับผมก็ตามนั้นแหละแล้วก็ไปขายมันคืนนะเป็นละ120ก็หวานเจี๊ยบตอนนั้นก็ เล่นได้หมดเลยครับ1,200 1,300อะไรขอแค่เรามั่นใจนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้เห็นไหมผมว่า เล่น1,200เล่นผมเล่น1,100 152มาตลอดเลยเห็นไหมครับ ก็ตุ๊ดได้นะผมก็ มันคือเกมยิงปืนอ่ะ มันก็ตุ๊ดแล้วก็ตุ๊ดเห็นไหมเห็นไหมคือมันตุ๊ดไม่ได้เพราะผมยิงมันตายไงมันเลยแบบไม่รู้อ่ะ ผมก็เล่นชิวๆอ่ะผมชอบเล่นเป้าบวกนะเว้ยผมว่าเป้าบวกยิงง่ายสุดละ เห็นไหมก็ยิงวางเป้าแบบคนดูว่างงไหมคือผมก็วางเป้าโง่ๆเลยด้วยไม่ต้องวางเป้าไปหาตัวแม่งนะแต่แบบผมวางเป้าไว้เฉยๆใช่ไหมแล้วอยู่ดีแม่งเดินมาโดนกระสุนน่ะ หรือว่าผมเอี้ยวตัวไปโดนผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะแต่ก่อนก็ดูเป็นแนวทางได้นะครับก็ไม่ได้เก่งเหมือนตอนนี้นะแต่ถ้าเทียบกลับไปผมก็รู้สึกว่าตอนนั้นผมมีไฟเยอะกว่าตอนนี้ผมก็อาจจะทำหลายอย่างเลยไม่ค่อยมีไฟเท่าไหร่แต่ถ้าย้อนกลับไปได้ผมก็ ขอบคุณที่เป็นคลิปแรกแล้วกันเซิร์ฟแรกที่ผมมาเล่นนะครับ 44Z นะก็ฝากไว้ด้วย 5G น้ำทิพย์ดงดิบนะครับประจำตอนนี้ผมก็ประจำอยู่ดงดิบนะหลายคนก็รู้ดู stream ก็จะรู้นะครับก็ประจำดงดิบตอนนี้ก็ตามนี้เลยครับคนดู NFT Toy Story น้ำทิพย์ 44Z หรืออะไรก็ดูเป็นแนวทางได้นะครับผมแต่ส่วนมากอ่ะคนดูจะรู้ด้วยว่าผมชอบแบบชอบให้วัดแต่จริงผมไม่ได้วัดขนาดนั้นเลยผมก็มีซ้ายมีขวาแต่คือการวัดไงงงไหมครับก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับผมคลิปอาจจะไม่ยาวมากหรือยาวก็นั่งฟังกันไว้ก่อนละกันเดี๋ยวผมจะดูคลิปเดี๋ยวผมจะลงคลิปตัวอย่างให้ดูนะครับเนาะก็ไปดูคลิปตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับผมก็ไปหาเซิร์ฟ 5G มานะก็จะมีวอร์มกับเพื่อนด้วยนะครับผมไป let's go ก็ขอพูดเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะครับผมก็เรื่อง macro หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ ผมก็เล่น macro แบบ ไม่รู้อ่ะมัน macro เมาส์นะครับผมก็หรือ NG ก็ได้นะมาดูแต่ผม macro เมาส์ผมเป็นอันนี้นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นี่ macro เมาส์ผมนะก็ เล่น DPI ก็เล่นไอ้ศูนย์เล่น delay 5นะครับผมโลก็ delay 5นะครับคนดูเนาะก็ ไม่รู้อ่ะ ก็หลายคนจะถามว่าแบบเมาส์สายเมาส์มีสายในเดียวกันสำหรับผมก็ถ้าคนดูมีเมาส์มีสายก็เล่นเมาส์มีสายดีกว่าผมมีเมาส์ไร้สายผมก็เล่นเมาส์ไร้สายนะครับผมแล้วก็พยายามจริงๆมันเมาส์อะไรมันก็ไม่เกี่ยวหรอกครับพยายามแบบ กดปั๊มยาให้ เรียกว่าอะไรวะประมาณแบบ ไก่ตรงขาเนี่ยก็ควรปั๊มยาแล้วนะครับคนดูเนาะใช่เพราะว่าส่วนมากถ้าตรงขาถ้าเซิร์ฟไม่ ping อ่ะมันปั๊มยาติดอยู่แล้วนะครับคนดูประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งมากแต่ก็พอเป็นอยู่นะครับก็ ต่อไปก็เป็น step ที่แบบ สาย1-1เนี่ยเขาจะรู้กันก็คือ ห้ามหัวร้อนไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับผมแล้วก็ เรียกว่าอะไรวะไม่ควรปรับภาพสวยเล่นนะครับผมได้ act ก็จริงแต่เราเสียตังค์นะครับผมก็คิดเอาว่าลอง balance กันดูว่ามันอันไหนมันดีกว่ากันนะครับผมส่วนผมบ้างผมก็เล่นไม่ค่อยเปิดอะไรมากเลยก็เล่นชิวๆนะครับผมดูแล้วก็ ไม่รู้ว่าผมรู้สึกว่าเล่นชิวๆมันง่ายกว่าในการที่แบบเราต้องแบบทำอะไรเยอะแยะครับก็ตามนี้เลยนะครับผมก็ macro ผมก็ผมเปิดให้ดูแล้วกันก็4 4 3 ตัว 5 3 ตัว 6 3 ตัว 1 1 ตัวก็เหมือนกันที่ผมเคยสอนในคลิปทอยนะครับแต่ก็จะพูดใหม่แล้วกันนะสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับผมก็ macro ยาก็ยา3ตัวแล้วก็1ตัวก็ delay 5เหมือนกันนะโล5ยา5นะครับผมก็ ไม่รู้ว่าก็ตามนั้นแหละก็ ผมก็จะเอายาไปข้างบนนะก็ไว้เวลายิงปุ๊บปั๊มปุ๊บยิงปุ๊บปั๊มปุ๊บอย่างเงี้ยก็ดูในคลิปได้นะครับผมนะก็ พยายามแบบโดดนั่งได้นะไม่จำเป็นต้องโดนอะไรนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเห็นไหมถ้าแบบเนี่ยเมื่อกี้ผมไปยิงมาเลยคนดูอาจจะเห็นคลิปแล้ว หรือว่าคนดูยังไม่เห็นก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยผมไปยิงมาเมื่อกี้เลยเห็นไหมจังหวะว่าจังหวะล่านะคนดูดูจังหวะผมยิงนะ ปุ๊บเนี่ยย่อดอยปุ๊บนี่ เห็นไหม โดดได้นั่งได้เนี่ยเห็นไหมคือแบบติดวัดได้นะคนดูเห็นไหม มาเห็นไหมถ้าแบบผมโดดปุ๊บผมโดนมาเลยนะผมนั่ง2ครั้งก็ได้นะครับผมดูมันเราสามารถเฟกได้ว่าจะโดดหรืออะไรก็ได้หมดแหละครับผมดูเนาะ นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสุดท้ายก็อย่าลืมที่แบบใจเย็นในการเล่นนะครับผมฝากไว้อันนี้คือสำคัญที่สุดแล้วในการพูดมา1-1เดินสายนะครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ ดูไฮไลท์กันเลยดีกว่านะจ๊ะ สุดท้ายแล้วก็คือเป็นสรุปท้ายคลิปนะครับสุดท้ายแล้วไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหนมันก็ต้องมีการมันก็คือแบบ <coughs> ถ้าคุณเก่งแล้วแล้วคุณแพ้ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องน้อยใจนะครับผมเนาะก็คือว่าทำตามแล้วมันก็คือ ทุกคนมันก็เหมือนที่ผมพูดแหละว่าแบบทุกคนมันก็มี trick เป็นของตัวเองนะแต่พวก trick อันเนี้ยผมเห็นส่วนมากเขาใช้กันแล้วผมก็ดูหลายคนมาแล้วมาปรับใช้เป็นของตัวเองหลายคนก็ชอบดูผมก็ขอบคุณไว้ตรงนี้ด้วยละกันนะครับผมอย่างนี้ก็ ดูหลายช่องได้นะเป็นแนวทางในการเล่นของเรานะครับผมแล้วก็ถึงแม้ เราจะแพ้เราจะชนะมันก็คือเกมเกมหนึ่งที่สนุกไปด้วยกันนะครับผมแล้วก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับผมไปแล้วครับผมก็ เป็นท้ายคลิปนะครับผมก็ คนไหนที่แพ้ก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ในการฝึกซ้อมต่อไปคนไหนที่เก่งแล้วก็ เก่งต่อไปได้นะครับผมไม่จำเป็นต้อง เก่งแล้วเลิกเล่นไม่จำเป็นนะผมเคยคิดแต่ก่อนไหมว่าถ้าผมเก่งผมจะเลิกเล่นแต่ มันก็มีคนเก่งเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับคนดูคนเรามันเก่งขึ้นทุกวันอยู่แล้วนะครับผมเนาะก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมการสอนหรือทริคนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะจ๊ะไปแล้วครับ
Rank Silver เองเพิ่งกลับมาเล่น
เดี๋ยว เข้ามันขึ้นแบบ
มา
ปวดนะ
โอ้ไม่
มุมเสียเปรียบนะไม่วัดหรอก
ไม่โดนเนี่ย โอ้ยเฮียเม็ดเดียวอีกแล้ว
ด่าได้เว้ยเพราะถ้ามึงเล่น WarZ อยากเก่งๆอ่ะมึงต้องยอมโดนด่าอยู่แล้วมันต้องมีคนด่ามึงบ้างแหละ
ไอ้เหี้ยเม็ดเดียวอีกแล้ว ตายกูละ เอ้ยเอ้ย
เอาตายนะไหม
โหดไง ตึงอ่ะตึงอ่ะ
อุ้ยเฮ้ยนี่มันยิงทะลุโล่เลยวะ น่ากลัวน่ากลัว
ไม่โคมผมไม่โคมผมไก่
เล่นไม่เป็น
เล่นได้เป็นเฉย ไอ้วะ เออ ชุดเดียวเลยนะ เนี่ยมุมเสียเปรียบเนี่ยไม่วัดหรอก
อ่า
ลองนะลองนะ
ไม่
หรือว่าถ้าแบบมึงอยาก create นะสมมติว่ามึงวัดชุดแรกมึงลากใช่ปะชุดสองมึงก็แค่แบบซ้ายขวามันก็ยิงไม่โดนแล้วเชื่อกูดิ
เออ
ชุดขวาซ้ายขวามันเนี่ยตอนชุดสองอะ ชุดเนี่ยชุดแรกลองเดินลากก็ได้ชุดสองก็แบบซ้ายขวาซ้ายขวาเงี้ย มันทำให้มันยิงยากนะเลย
ใช่มา
อะไรไหม
ไอ้เหี้ย
เนี่ย
เหี้ยแต่เปิดก่อนนะเดี๋ยวใช่
อ้าวมึงก็เปิดมันก่อนเดี๋ย ถ้ามึงว่าเปิดก่อนมึงจะว่าทำไมอ่ะถูกป่ะ
ไอ้เหี้ยไม่ตายไม่